หลวงพ่อไปวัดกำแพง สองสี่เจ็ดแปด เป็น พระหล่อโบราณ ลักษณะการสร้าง หรือตำหนิในตำแหน่ง ไม่จำเป็นจะต้องกล่าวถึง ในยุคสมัยนี้สามารถตรวจสอบได้ด้วย สายตา ไม่จำเป็นที่จะต้องอาศัยผู้ใดในการตรวจสอบ พระนี้เป็นพระโบราณ จำนวนการสร้างที่กล่าวขานว่าอยู่ประมาณสองร้อย องค์ สิ่งที่ปรากฏคือ เนื้อ พระ ที่สวยงาม คราบแห่งการรอ ด้วยประสบการณ์กล่าวได้ว่า มองผ่านปั๊บ ก็ตอบได้ทันทีว่า พระเก๊พระแท้ ไม่จำเป็นที่จะไปต้องอาศัย การประกวดหรือวิธีการต่างๆ เพียงแต่ว่าเนื้อโลหะ บางครั้งจะเป็นโลหะ ทองผสม ที่งดงามในแตกต่างก็เป็นไปได้ที่พบเจอ แผ่นขอบข้างจะแสดงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอดีต นั่นคือธรรมชาติแห่งอดีต ที่ของพระสร้างมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือความงดงาม แห่งกาลเวลา พระนี้ถูกเก็บรักษามาตลอด ด้วยปริมาณพระที่มีเพียงพอ ต่อการ ดูแลรักษา คราบต่างๆเหล่านี้นี่คือความงดงามแห่งกาลเวลา ศิลปวัฒนธรรมที่เกิดขึ้น ด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือในยุคสมัยนี้กล่าวได้ว่า ไม่จำเป็นจะต้องไปประกวดพระเครื่อง หรือสิ่งใดๆก็แล้วแต่ นี่คือด้านหลังของพระ ตำหนิในตำแหน่งทุกอย่างอยู่ครบถ้วนทุกกระบวนการในการก่อสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างมี ความงดงามแห่งกาลเวลา สิ่งต่างๆเหล่านี้นั่นคือ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในอดีต การที่จะเปลี่ยนแปลงว่าสิ่งใดเก๊สิ่งใดแท้คิดว่าคงไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบายใดๆแล้ว นี่คือ เสื้อเกราะยันฝั่งธน หลวงพ่อไปวัดกำแพงจอบใหญ่โบราณ สองสี่เจ็ดแปด ในบรรดาที่กล่าวขานและพบหาในสมาคมพระค้าขายพระกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้น คำถามเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่หน้าที่ของผม ผม เก็บพระแท้เก็บเงียบ ชิวๆสบายใจ การตรวจสอบเนื้อพระนี้ง่ายสุด กิ๊บกิ๊บ แต่อย่าลืมสิ่งหนึ่งว่า พิมพ์ทรงนี้ คือสิ่งที่ถูกต้อง เนื้อหาโลหะสารที่ผ่านกาลเวลา เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่มีเนื้ออีกชนิดหนึ่งเรียกว่า เนื้อทองผสม แต่ออกเป็นลักษณะที่ว่า เป็นทองผสมไม่ใช่ทองผสมที่ออกเหมือนกับสำริดในลักษณะเช่นนี้ สิ่งเหล่านั้นปรากฏได้ ด้วยเหตุผลง่ายๆคือ โลหะที่อยู่ในเบ้าที่เทนั้น ที่ความหนาแน่นที่แตกต่างกันพระที่น้ำ โลหะที่น้ำหนักเบากว่าย่อมออกมาก่อน ดังนั้นจึงไม่แปลกเลย ถ้ามีพุทธคุณ พิมพ์ทรงเหมือนกันทุกประการลักษณะเหมือนกันทุกประการ แต่ว่า เป็นเนื้อทองผสมลักษณะ ที่งดงามเช่นกัน ในไตรละไม่มีใครที่จะโกหกท่านในความเป็นจริงไปได้ถ้าท่านมีโอกาส ทุกสิ่งทุกอย่างมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์แห่งกาลเวลา ศิลปะเหล่านี้ปรากฏเด่นชัดด้วยพุทธานุภาพ ในอดีตนั้นไม่มีการสื่อสาร เป็นการพูดระหว่างบุคคลต่อบุคคลและกล่าวขานกันด้วยความเชื่อถือของผู้คนบางคน ดังนั้น เมื่อ พระเก๊มาเป็นพระแท้ในการค้าขาย มันก็สบายพวกผมที่เห็นพระแท้ในพระแท้ ชิวๆสิครับพี่ พระเหล่านี้นี่คือ จักรพรรดิ พระหล่อ เป็นหนึ่งในห้า พระหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพง ความงดงามเหล่านั้นคือความเป็นจริง หลักการที่ถูกต้อง นี่คือเนื้อโลหะ ที่แตกต่างและเหมือนกัน โลหะวิทยา เนื้อ โลหะ กล่าวได้ว่า ไม่มีทางที่จะปลอมแปลงได้ ขอให้ทุกท่านโชคดีและเรียนรู้ผ่านประสบการณ์อันนี้ไปได้ สำหรับองค์นี้ แค่เป็นองค์ที่สาม จากแท้จริงเท่าไหร่ไม่ทราบน่าจะ พอสมควร ขอให้ทุกท่านโชคดี เหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงสองสี่เจ็ดแปด สุดยอดเสื้อเกราะ ฝั่งธน นั่นคือ พระรอ เหนียวปึกปัก